สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มาเลาะสวนหมากเพชร อันนี้ต้นมะแข้ง มะแข้งมะเขือ วันนี้ถ่ายไปถ่ายมาผัดตัดพื้นที่มันเบิดเหรอ โอ้ย ถ่ายหลายกับพื้นที่จนเบิด กำลังว่าสิมาถ่ายเอาอันต้นมะแข้งผัดดับปึ๊บไป ยังบ่ได้สรุปเลย คลิปแต่ละคลิปนี่ยังบ่ได้สรุปเลย ดับไป พื้นที่เพิ่นก็ดี นี่ ต้นมะแข้ง มะแข้ง มะแข้ง มะเขือ ต้นมะแข้ง แข้ง แข้ง ต้นมะแข้ง ทางใต้พุ้นหญ้า ปลูกหญ้า โครงการปลูกหญ้าเลี้ยงควายเด้ <laughs> มันนี่มาเอ็ดกับมะเพ็ดนี่ก็พอละ <laughs> เอ็ดแต่กับมะเพ็ดก็บ่มีเวลาแล้วนี่ <laughs> โครงการ โอ้ มะเพ็ด อันนี้มะเพ็ดเครือ อันนี้ เพ็ดเครือ มีอัมพวาบ่ อัมพวาแล้วก็นี่ เหลืองพัทลุง มีหยังอีก ซุปเปอร์ฮอต ซุปเปอร์ฮอต ทางเทิงหั้นอัมพวาบ่ อัมพวา เหลืองพัทลุง มีตั้งว่าห้าอย่างว่าซั่น <laughs> พันธุ์พริกเพิ่นก็มีห้าอย่าง โอ้ อุด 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 เสียงนก เสียงนก เสียงกา มื้อเช้านี่หันเลาะโซนพู้นทางเทิง วันนี้มาเลาะโซนทางใต้ โซนทางใต้เนี่ยต้นเตี้ย ต้นเตี้ยแต่หากดอกดกดก โซนทางพุ้นหัน ทางพุ้นหันต้นสูงใหญ่ ดกคือกัน มันจะอัว หดน้ำนี่พางาหักเลย มันอัวหลาย มันดก มะเพ็ดดกเกิน หดน้ำไปนี่พางาหลีเลย พางาหัก พางาหักนะ งาจนหัก ดกหลายจนพางาหัก ดก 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 ดอกก็กำลังขึ้น ทั้งดอกใหม่ดอกเก่า ทั้งหมากใหม่หมากเก่า ดกเป็นว่าเล่น ดกเป็นตาจุใจ จุใจ ดกจุใจ ตกยันได้ต้นละอันครึ่งโลอยู่ แต่ละต้นนี่นะ ดก ดก กะดก ดก อันนี้ก็ยังดก ต้นน้อยๆก็ยังดก อันนี้ก็ยังดก ดกเบิด เก็บ 4-5 เดือน เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก ต้นนี้ก็พอดี ดกขนาดเลย ดก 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 ดกสะใจ ดกสะใจไปเลย ว่าสิไปถ่ายควายก็เฮาบ่ได้ไป ควายเขาเจ้ามาบ่พร้อมกัน ยามมื้อแลง โซนทางนี้ ควายอันนั้นก็เฮาบ่ได้ไปถ่ายซ้ำ เขาเจ้าบ่ได้ออกจากคอก ช่วงนี้ก็ห่างไกลกันโควิดเนาะ เขาเจ้าก็บ่อยากให้เฮาใกล้ เฮาก็บ่อยากใกล้เขาเจ้าหั้นนะ มันก็เลยบ่ได้ไปถ่ายในที่ชุมนุมปานใด ชุมนุมชนบ่ค่อยได้ไป สาวบ้านดอนอยู่อันโซนแบบบ่ใกล้คนนะ บ่ใกล้ไผ คนก็บ่ได้มาใกล้ แล้วก็บ่ได้ไปใกล้คน มันก็เลยบ่ได้ไปถ่าย คนย้านกันนะ สุคนสุย้านกัน อย่ามาใกล้เด้อนะ ติดโควิดอยู่บ่นะ คือไปแท้นะ เลาะแท้นะ ก็บ่ได้ไปไกลคน บ่ได้ไปไกลคน คนก็บ่ได้ไกลกัน บัดนี้มันก็เลยบ่ได้อันสานสัมพันธ์กัน เรื่องควาย <laughs> เรื่องควาย เรื่องถ่ายควายปานใด <laughs> บ่ได้ โอ้ย พอใจ ดกเกิน ดกเบิดเลย ดกบ่คู่หมากเลย ดกบ่คู่ต้นเลย ดกบ่คู่หมากคู่ต้นเลย จุใจ เป็นที่น่าพอใจอย่างมาก ปลูกพริกปีนี้คักขนาดเลย <laughs> ได้การเลย เป็นที่ถูกอกถูกใจอย่างมาก เป็นที่น่าพอใจอย่างมากนะ ยามมื้อแลงไคเลาะ ไคอันนั้นเนี่ย ไคคักเนี่ย ตอนแดดหั่น โอ้ย เลาะ ฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อน อันนี้กำลังขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่ กำลังมีดอกมีผลเต็ม ขอให้ทุกคนอยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้ฮอตให้ปัง ให้ดังให้เด่น ให้ฮอตให้ปัง โชคดี สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ทำเอา ออกกำลังกายค่ะ กินปลาเป็นหลัก กินผักเยอะๆ แล้วก็กินน้ำ น้ำธรรมดา บ่ต้องกินน้ำเย็น ไม่ต้องกินน้ำที่มันมี ไม่ต้องกินน้ำแข็ง ต้องกินน้ำธรรมดา น้ำอุ่น น้ำปกติ น้ำบ่ต้องแช่เย็น จะทำให้กระเพาะของเรานะบ่มีไขมัน ถ้ากินน้ำเย็นน่ะ ไขมันในช่องท้องมันจะเยอะ เราต้องกินน้ำธรรมดา น้ำไม่เย็น ต้องดูแลเจ้าของ ดูแลสุขภาพ บางคนผัด โอ้ ต้องกินน้ำเย็น บ่กินบ่ได้ ถ้ากินลงไปแล้วมันจะทำให้กระเพาะนะมีไขมัน แต่ถ้าอยากกินน้ำเย็นก็ต้องดีท็อกซ์ มีสมุนไพร มีกาแฟ มี มีดีท็อกซ์ ถ้าใครอยากล้างท้องล้างไส้ก็ทักมาได้เด้อค่ะ มีกาแฟ แล้วก็มีอันฟิลลี่แคร์ ล้างลำไส้ ทำให้ลำไส้สะอาด เลือดสะอาด ดีท็อกซ์ ดีท็อกซ์สุขภาพ ดีท็อกซ์ร่างกาย ล้างลำไส้ให้สะอาด บ่มีสิ่งตกค้างนะ ถ้าผู้ใดมีสิ่งตกค้างนะ มันจะเป็นเกี่ยวกับตับ กับไต กับเลือด เพราะเลือดหนืดก็เป็นความดัน ถ้าเลือดหนืดสิเป็นความดัน แต่ถ้าตับนี่คือระบบขับถ่ายไม่ดี จะเป็นเกี่ยวกับตับ เกี่ยวกับกระเพาะ เกี่ยวกับลำไส้ ฉะนั้นก็ให้เบิ่งแยงดูแลเจ้าของ ดูแลสุขภาพของท่านด้วย กินปลาเป็นหลัก กินผักเยอะๆ สุขภาพจะได้แข็งแรง กินน้ำเปล่า ถ้าจะกินก็กินน้ำชา กินน้ำชาแล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็กินผัก สุขภาพจะดี สุขภาพจะ คือคนเฒ่าแต่ก่อนนะ เพิ่นกินปลา กินปลาน้อยๆนะ ปลาหมก ปลาดอกแก้วนะ แล้วก็นึ่งผัก กินผัก ผักกับผักปลูกเอง ปลากับปลาเลี้ยงเอง ปลูกเองนะ บ่ได้ไปซื้อตลาด สุขภาพเฮาก็แข็งแรง ปลาก็อันขุดสระเลี้ยงเอง กินปลาสระ ผักก็ปลูกเอง กินผักที่เจ้าของปลูก มันจั่งบ่มีสารพิษ ของในตลาดมันมีสารพิษเพิ่นว่า ปลูกกินเองที่บ้าน จะได้ปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้ะ จะพาเบิ่งอันเลาะพอส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะ โชคดีมีชัยทั่วหน้ากันเด้อค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพด้วย ช่วงนี้โควิด ให้ห่างไกลปลอดภัยจากโควิดนะคะทุกคน โชคดีมีชัยนะคะทุกคน อยู่ดีมีสุข สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง โชคดีกันทั่วหน้า เลี้ยงควายก็ให้ได้ลูกแฝด เลี้ยงงัวก็ให้ได้ลูกแฝด ให้โชคดีได้กำไรงามๆ โชคดีมีชัยทั่วหน้ากัน คิดฮอดทุกคนนะคะ พุ้นละ ปะหาโรคโควิด โควิดมันผ่านไป ผ่านพ้นไป หาเพิ่นว่าอันมันเป็นโรคประจำท้องถิ่น ไม่มีอะไรร้ายแรง พบเจอกันได้ พุ้นละค่ะ จั่งสิได้ไปถ่ายให้เบิ่ง แต่ละที่ละบ่อนก็ดี ช่วงนี้ก็ช่วยอันฟังเสียงไปซะก่อน บ่ได้เห็นอันงัวเห็นควายก็ดี เบิ่งผักเบิ่งหญ้า เบิ่งสวนเบิ่งหญ้าไปซะก่อน โชคดีทุกคนนะคะ สาวบ้านดอนคิดฮอดทุกคนเด้อจ้ะ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา สุขภาพแข็งแรง โชคดีเด้อทุกคน ให้อันถืกรางวัล ถืกรางวัลก็อัน ถืกรางวัลที่ 1 ก็มาปันอันสาวบ้านดอนแหน่ ผู้ใดถืกรางวัลที่ 1 ก็ดี ถูกตัก 40 ล้านเนี่ย แบ่งกันด้วยนะคะ มีอันที่เพิ่นถืก 18 ล้านอยู่นครพนมนะ เพิ่นแจกคนจนว่าซั่น ถืก 18 ล้าน พระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่วัดนครพนมมาหั้น เพิ่นถืก 18 ล้าน นี่ก็ให้ทุกคนโชคดีเด้อ นอนหลับฝันดีเด้อค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ สำบายดี บังซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า